สิฮอดชายแดนแล้วตัวนี้
เดี๋ยวนี้ผ่านบ้านสวยๆ มา
กลับประเทศไทยครับผมกลับเมืองไทยแล้ว บ้านอิหยังนะ
ของ
ทักทายสบายดีขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ เขาแวะตลาดบ่หาซื้อของกินไหมคะ ตลาดบ้านเขามีของกินนะ ตอนนี้เขามาเที่ยวลาวนะครับ มาบ้านน้องเขยที่ลาวนะครับ เก็บภาพบรรยากาศการทางไปฝาก บรรยากาศการทางไปนำกันนะครับ ตอนนี้ถึงรถแล้วครับผม ตลาดบ้านเขาติไล่เขามาตลาดพีเด้เนาะ
เออค่ะ
เออสะอาดสะอ้านปานนี้ละเบิ่งบัดเฮาเบิ่งในคลิป เพื่อน เนาะ <laughs> มันกันดารหม้องเขาก็ไปถ่ายหม้องกันดารหน่อยเฮาเบิ่งในคลิปเนาะ ตำข้าวโปกๆอยู่ เอามีตำมือตำข้าวกินก็ยังมีอยู่ แต่มานี่บ่มีครับนี่พัฒนาจังประเทศไทยเลยแบบเดียวกันนั่นแหละครับ การอยู่การกินก็คือกันทุกอย่างเหมือนกันคล้ายกันหมดเกือบ 100% นะครับ เซยบุรี อุ้ยถ่ายคลิปให้เนาะงามให้ เห็นแต่หนทาง ตรงนี้การข้างทางเดียวครับ เป็นอยู่บ้านเฮาก็สิลงไทยอยู่ ว่าสิชวนเด็กน้อยไปเฮ็ดงานสิงคโปร์นำอีนก แต่ย้านบาป <laughs> อีนกมันนำผู้หญิงไทย ผู้หญิงไปเฮ็ดงานสิงคโปร์ให้แฟนมันแหม เดี๋ยวกันนะ งานตรงกันแล้วนี่ งานผับก็สิตรงคือเก่า ตัวไปขายคือเก่าไหม โอเค เขาก็บอกเขาก่อนแล้วเนาะ งานตรงนะจ๊ะ หนูจะไปไหมลูก เออ ตัว มื้อละ 20 รอบ ดีบ่ดีมึงลองเสร็จแล้ว
มันดีมันดีแล้วเสียงนิดหน่อย
เออ ตั้งมื้อใดมื้อ อีนกมาหาของคิวรอบละ 2 เหรียญ คนหนึ่งหาเงินเนี่ยมื้อละ 40 เหรียญ มื้อละ 20 รอบแล้ว
แสบนิดหน่อย 30 40 ไปแล้วขอลองได้ ไปไม่ถึงไปแสบเข้าไป ไม่ตั้งแง่ไหน ดีจัง มันไม่เสียไม่แห้งหรอก ไม่รู้ ไปเองแล้วเหรอวะ ก็เอาตามไปลงไปเลยนะ
แก้ผ้าเนี่ยนะ ได้ แก้ผ้าให้เด็กๆ มันก็ได้
นี่สดๆ อีนก เอาเขาหาร้านมันดิเนี่ย ร้านมันแหม เจ้าของเถ้าแก่ดินี่ อีนกต้องไปตรวจสภาพผู้หญิงคนนั้นก่อน แก้ผ้าให้มันเบิ่ง หมู่อีหนึ่งก็สิไปก็มันยังว่า นกมึงอย่าตรวจกูนะ กูไปเลยว่าซั่น <laughs> ไปฮอดผัวมันก็เบิ่งคือเก่าหั่นว่า <laughs> เอาเงี้ยว โอ้ย ตายแล้ว เบิ่งบรรยากาศข้างทางครับ เบิ่งบรรยากาศข้างทาง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ จอดกินข้าวกันเด้อครับเด้อ ทักทายสบายดี สวัสดีครับ กินข้าวสินะ อุ๊ย